สวัสดีครับ สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tiwwy นะครับผม วันนี้ครับผมก็ Nakroth นะครับ skin อนิเมะนะครับ กลับมาอีกครั้งนะครับผม ก็เป็นวันที่2มกราคมปี67นะครับผมก็ ปีใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับผม skin นี้เข้ามานะครับ โอเคครับ เราสุ่มกันดีกว่านะครับผมว่ามันจะใช้งบกี่คูปองนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้นะครับ เรามีคูปองอยู่ 5,000 คูปองนะครับผม เดี๋ยวเราลองไปสุ่มกันดูนะครับว่ามันจะหมดกี่คูปองนะครับสำหรับ Nakroth อนิเมะนะครับผม อันดับแรกเราไปกดฟรีก่อนนะ <laughs> โอเคครับ หมาซิ่งรถครับซิ่งรถอุ้ยอันดับ66อ่ะ สวยอยู่ ก็ เราสุ่มได้เหรียญใช่ไหมครับ แล้วก็ มันจะมีแลกรางวัลอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะมีพวกเครื่องยนต์ต่างๆนะครับ มี skin ด้วยนะครับ มีตัวละครด้วยนะครับ แล้วก็มีท่าเต้นนะครับของ Nakroth นะครับ โอเคครับไป เราไปเริ่ม10กล่องแรกกันเลยนะครับผม ไปลุย ป่านานา โอ้อันดับที่19นะครับ ก็ โอเค เฮ้ยเราได้ล้อหน้ามาอันนึง เฮ้ยนาทีทองทุกคน ไปครับ อันดับที่16นะครับผมโอเคได้เชื้อเพลิงมา โห เรามี เหรียญอยู่ประมาณ87แล้วนะทุกคน ไปครับ อันดับ9อ่ะเฮ้ย ทำไมมันได้อันดับ9วะ เฮ้ยถือว่าไม่แย่นะไม่แย่นะ อันดับที่15โอ้โหเมื่อกี้ยังได้อันดับ9เลยเพื่อนฮัลโหล ไปครับลุยต่อครับผมคูปองยังเหลือครับ เอ้ยอันดับ6เฮ้ย สวยเพื่อน ไปครับ สตาร์ทติดเลยครับผมเครื่องนี้ อันดับ8ไปต่อครับผม คูปองเราเริ่มลดเรื่อยๆแล้วนะครับผม โอ้ไม่ได้อะไรไม่ได้ชิ้นส่วนเลยเหรอ โอเคทุกคน อันนี้เราจะแลก ยางไนโตรเจนนะครับผมโอเค โอเคครับลุยต่อครับ เพื่อช่วยให้เรา อัปเกรดรถนะครับผม อันดับที่14โอ้โห เฮ้ยในกระจกหน้าสวยเพื่อน มาครับของแต่งเราเริ่มครบแล้ว เรามีของแต่ง4ชิ้นนะครับผมเหลือเครื่องยนต์นะ ตอนนี้เราเหลือ 2,900 คูปองนะครับผมไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่าเนี่ยอันดับ3เฮ้ย เชียได้โอมา เฮ้ย สวยดิ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะพบข้อผิดพลาดโปรดเข้ากิจกรรมใหม่อะไรวะ เอ้า What the fuck ต้องเข้าใหม่เหรอ อาจจะยังไม่เสถียรหรือเปล่าครับ มาครับมาต่อ โอ้กำลังไหลลื่นเลยอะทุกคน ไปครับผม อันดับ4ไปต่อครับ กล่องที่เท่าไหร่ยังไม่รู้เลยเนี่ย กดเรื่อยๆอันดับ4ฮัลโหลจริงดิ เฮ้ยอันนี้เรามี300แล้วครับ เราต้องการอีก200นะเพื่อที่จะแลกได้นะครับผม แลกเราต้องการเครื่องยนต์ เฮ้ยที่2เฮ้ยใกล้เคียงที่1นะเนี่ยเราได้สกิน ตัวนี้นะครับแต่ว่าผมมีแล้วนี่ประเด็นนะ ไปครับ ที่1ที่1เลยเพื่อน โอ้ที่3ครั้งนี้แหละที่1เลยเพื่อนมันมาถึงขนาดนี้แล้วอ่ะแบบ ต้องได้แล้วอ่ะที่1เลย ที่1ที่1เฮ้ยโอ้โห ที่4ไม่เป็นไรมาเรามีแล้ว เราครบแล้วครับเราได้เครื่องยนต์แล้ว แรกเรียบร้อยนะครับ ไปผมเหลือ 1,226 คูปองนะครับผมไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่านะ มาครับ อุ้ยเชี่ยแม่งเสียงรถผ่าน มาครับอันดับสูงสุดเราอยู่ที่อันดับ2นะครับผมมาดูครับว่า เราจะพอหรือเปล่านะไปครับ10กล่อง เฮ้ยที่1เลย ที่1โอ้ที่3เฮ้ยเชี่ยทำไมมันออกยากจังวะ ชื่อคูปองกูแม่งเริ่มร่อยหรอไปครับ ที่1เลยเพื่อน โอ้เฮ้ยทำไมมันเกลือจังวะ ไปครับ ชื่อแม่งเกลือแปลกๆแล้วเนี่ย โอ้ที่2ที่1เลยเพื่อนคูปองไม่พอแล้ว ที่1ที่1เฮ้ย โอ้ เอาจริงทุกคนคูปองไม่พออ่ะ เชี่ยผมต้องไปเติมอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยทำไมมันเกลือจังวะ 5,000 กว่าคูปองไม่พอเหรอเนี่ย โอเคแล้วทุกคนผมขอ อนุญาตไปเติมก่อนนะครับผม โอเคครับทุกคนครับ ตอนนี้นะครับคูปองก็เข้ามาแล้วนะครับผมเติมไปใน 2,000 บาทนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่า จะเป็นยังไงนะครับ ว่าจะได้หรือเปล่า skin ตัวนี้นะครับ ได้ยากได้เย็นเหลือเกิน โอเคครับท่านผู้ชมมา ไปผม10กล่อง10ทุย10กล่องแรก ปึ๊บ ที่หนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยที่หนึ่งมาเนี่ยโอ้โห ที่ห้าเชี่ย เฮ้ย จะพอไหมเนี่ย ที่หนึ่งเนี่ย เฮ้ย จะเสีย6,000 7,000เมตรเฮ้ย เอ้า เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยที่หนึ่ง เฮ้ย ได้แล้ว เชี่ยทุกคนผมได้แล้ว เฮ้ย เฮียโคตรดีใจอ่ะ เดี๋ยววะ นี่ โอเค ได้แล้วครับทุกคน ว้าว ว้าว เย้ ได้แล้ว เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า เราจะแลกอะไรดีนะครับ ก็ ไม่มีอะไรให้แลกเลย แลกอะไรดีอะ วิโอเลตแล้วกันนะครับ skin นี้ยังไม่มีนะครับผม เหลืออยู่200นะครับ <coughs> ก็ว่าจะแลก ไดโอชาร์นะครับผม โอเคเหลือ71นะครับ ถ้าเต้นนะครับ ถ้าเต้นผมแลกเรียบร้อยแล้วนะครับผม60นะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วทุกคน โอเคไปเราไปดูของรางวัลกันนะครับ ก็ของรางวัลนะครับที่เราสุ่มนะครับ จะ เข้ามาที่กล่องจดหมายนะครับ ด้านบนนี้เลยนะครับผมโอเค เอ้าอยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่อยู่นี่ <laughs> โอเคครับ เราไปดู Nakroth กันก่อนเลยนะครับผม โอเค ทุกคนเฮ้ยตื่นเต้นว่ะ กดรับเลยนะปึ๊บ มาแล้วครับ จังหวะนี้ โอ้โคตรเท่ โอ้นี่ ปัดนิดนึง เรียบร้อยเจ้ากระเป๋าตามเคยนี่แม่งโคตรแอคเลยว่ะ ทุกคน สวยครับทุกคนได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ได้กรอบโปรไฟล์นะครับทุกคน Nakroth Dimension Breaker โอเคครับก็ ต่อไปนะครับ เรามากดรับท่ายานอวกาศนะครับ ขี่ยานนะ เปิดเลย เรียบร้อยนะครับ ที่เหลือก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะ ขึ้นให้ดูนะครับว่าผม ใช้งบประมาณไปเท่าไหร่นะครับ กับ skin Nakroth Dimension Breaker นะครับผม พร้อมแล้วนะครับผมก็ขึ้นมาได้เลยครับ โอเคครับก็ตามนี้นะครับผม ก็กิจกรรมนะครับเริ่มวันที่2ถึงวันที่15นะครับผมเดือนมกราคมนะครับ2567นะครับก็อย่าลืมไปสุ่มกันได้นะครับผมไม่แพงแน่นอนนะครับผม ก็ ไม่รู้ว่าจะแพงหรือเปล่านะแต่ผมแบบเกลือมากเลย <laughs> ก็ลองไปสุ่มกันได้นะครับผมโอเคครับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ขอกำลังใจคนละ1ไลค์นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผม โอเคครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบายครับ เฮ้ย ถ้าเต้น Nakroth เหรอทุกคน กล่องละ5คูปองเหรอโอ้จัดเลยครับทุกคนไปครับกล่องแรก ไปเลย โอ้ไม่ได้นะครับ สัก10กล่องนะครับผม เฮ้ยทำไมมันได้ยากจัง drop rate มันเท่าไหร่อ่ะ ถ้าเต้น 2.50 เนาะ20กล่องไหม ฮึบ เฮ้ย ทำไมมันได้ยากจังวะทุกคน33กล่องนะครับไปครับ โอเคได้นะครับผม ดูดิเป็นท่าเต้นแบบไหนนะครับ โอ้ ท่าเต้นอะไรวะเนี่ย โอเคนะครับก็สวยดีนะครับผม ไปแล้วบ๊ายบายไปจริงๆแล้วนะ